เกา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 
โอ้
นวดนวด
น่ารักมากเลยครับ สุพรรษาอ้อนครับอ้อน สุพรรษาอ้อนพี่ๆแล้วครับโอ้ อ้อนพี่ๆใหญ่เลยสุพรรษานี่
ไหน
ขึ้นขี่หลังเลยครับขึ้นขี่หลังเลย
ขี่หลังเลยโอ้
ขี่หลังเลยเหรอ ไม่ได้นะ มีคนอยากเล่นด้วยหลายคนเลยนะเนี่ย
เขาก็แรงเยอะเหมือนกัน
เขาแรงเยอะเขาแรงเยอะ
เราไม่รู้ว่าเขาจะแรงเยอะ
แต่เขาก็รู้ นี่เนี่ยเขาจะแค่ไหนเนี่ยนะเขาติดแย่งกัน
โอ้นอนเลยอ่ะ
นอนเลยลูกนอนมานอนมา ทุกคนก็ลุมเขาหมดเลยลุมมา
อ่อนสุพรรษาอ่อนพี่ๆครับโอ้โหนี่
ดูหน้า
ว้ายอ่อนพี่ฟิล์ม
นี่ไปเอาข้าวโพดมาดูดีกว่าเนี่ย ให้ข้าวโพดสักถุงเลย
ผลของการกินข้าวโพด
ให้ข้าวโพดสักถุงเลย
ให้กอดหน่อยสุพรรษาให้พี่ๆกอดหน่อยเร็ว
จะนอนไหมลูกนอนไหม
ให้กอดหน่อยให้กอดหน่อย
นอน
เติมเออเติมเออโอ้ เออเก่งจังเลยเก่งจังเลย เออรู้ความมากรู้ความมากเออ กอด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  ครับ
ทำอะไรกันกับสุพรรษาเนี่ย
จักรจี้จักรจี้แล้ว
ไม่หลับเลย
ครับหลับให้เล่น
เขาหนักไป
นอนให้เล่นสุพรรษานอนให้เล่น
เขาเป็นเด็กน้อยคนนี้เขาเป็นเด็กน้อย
เกาตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
เขาเป็นเด็กน้อย ลูกตัวใครตัวมันด้วย เอา
ลุกขึ้นมาแล้ว
ให้ลูกกดไว้กดไว้
ลุกขึ้นมาแล้ว
พี่หมูถามดูอะไรกันอ่ะ ทำอะไรหนูเนี่ย
อ้อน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 
รางวัลพี่ปิ๊กอยู่นู่นลูกของรางวัลของรางวัลมาเร็วรางวัล ของรางวัล อุตส่าห์นอนให้แล้วต้องมีของรางวัล เห็นไหมเขาทวงของรางวัล แล้วรู้ด้วยนะน่ะหันไปทางนั้นเลยนะ เด็กเป็นลูกๆรู้นะ
วันนี้พี่เปิ้ลกับพี่หมูกับครอบครัวนะครับ
มาเดี๋ยวพี่ดึงให้เอาวางข้างตรงนี้ เสียงก่อนแล้วเสียงก่อน
มาเที่ยวนะครับมาเยี่ยมมา โอ้เสียงแหลมจังเลย
อันนี้
เสียงแหลมเสียงแหลม จิตจัดเลย
โอ้โห เด็กดีนะเนี่ยได้รางวัล โอ้ยไม่หยุดเลย
อันนั้นมา
เหรอ
ไม่มีพอไม่มีพอ
ไม่มีพอเลยเหรอ
ป้อนเขาเลยครับ
หัวค่ะ
โอ้ไปให้เจ้ายักษ์หน่อยไป ให้พี่หมูไป
จีพาพี่ไปหาเจ้ายักษ์หน่อย
ไม่ใช่พูดสิเขากด
ขอกอดก่อนกอดก่อน
เสียงก่อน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 
เสียงกันเร็ว
โอเคเก่งขอเสียง ขอเสียงก่อน
เออ เจ้ายักษ์ รอลูกมา เอา
เก่งจังเลยค่ะ มีเบบีนะต้องมีเบบีไวๆนะ
เอา
มีเบบีนะลูกนะ
ขอให้ได้นะครับเบบี เอา <laughs> ยักษ์ เฮ้ จับหัวพี่ก็ได้ไงสงสัยชอบพี่หมูครับ กอดใหญ่เลยทั้งกอดทั้งซบเลย กอดพี่หมูเบาๆอ่ะลูกโอ้ยักษ์นี่เนาะ เอ้า เออเอา อ้าว
อยู่นี่ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยกลับ บอกกัน ถูกป่ะ
ขอบคุณของฝากนะครับ
ยังมีอีก
ครับผมขอบคุณมากเลย
เอาถุงของอาหารมามีอีกจะโชว์ผ้าไหม
ครับ
ในถุง
มีทั้งอะไรเนี่ยโอ้โห
เรามานั่งตรงนี้มาน้องปีมานี่มาลูกมา
ผลไม้ลอยแก้วก็มีนะครับ
หมูแบนจัดไก่ไปแล้วค่ะหนึ่งกล่อง
โอ้หมูเบรนพาพี่ไปเที่ยวบ้านเนี่ยหมูเบรน
ไม่ใช่ มาอยู่ตรงนี้แล้ว ตรงที่เป็นถุงอาหารใหญ่ๆหมูแบนมารีวิวไก่หน่อย
หมูเบรน เบรน พาพี่เปิ้ลไปเที่ยวบ้านไหมอ่ะ
เดี๋ยวกลับพร้อมกันเดี๋ยวตอนเย็นๆกลับเอ้ยค่ำๆเนาะจะกลับหรือยัง
เออ
ถ้ายังไม่กลับเดี๋ยวกลับพร้อมพี่เปิ้ลมืดๆได้ไหม เออได้ครับ
เออได้ครับ
ไปบอกก่อนร้อยแก้วอร่อยไหมหันมองบอกกล้องก่อน
อร่อยครับ
เดี๋ยววันนี้หมูแบนจะโชว์
เอา พาพี่เปิ้ลพี่หมูไปเที่ยวหน่อยเด้อ
ย่างปลา
ไม่
เสื้อให้ อันนี้
โอ้มีของยังไม่หมดนะครับ
น้องใหม่เอาไปให้พ่อไม้ประมาณนั้นวางไว้นั่นแหละ
ขอบคุณของฝากนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ โอ้เสื้อ โอ้
ของฝากพ่อไม้ค่ะ
เสื้อพ่อใหญ่
ใช่ค่ะอันนี้ของพ่อไม้ค่ะ
สุดยอดครับผมขอบคุณมากครับโอ้นี่
500,000 ซับ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับทำเสื้อมาให้ด้วย
พี่เปิ้ลทำเสื้อมาฝาก
ว้าวสุดยอดไปเลย
เอาแบบเอง
ขอบคุณครับผม
500,000 ซับ
ครับถูกใจมากเลยครับผม
พี่ออมลูกของพี่ออม
อ้าวคิมออม ทูจ้าก่อน
ไปโชว์กล้อง
ขอบคุณพี่เปิ้ลเลยยัง
ขอบคุณแล้วค่ะ
อ้าวขอบคุณพี่เปิ้ลหน่อยให้อวยพรให้พี่เปิ้ลหน่อยเอา
อันนี้ของน้องฟิล์ม
น้องออมออมจ๋า นี่อวยพร
นี่อ่ะ
ขอให้พี่เปิ้ลสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย
ครับ
อ้าว
ร่ำรวยค่ะ
เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ นี่อันนี้ของน้องฟิล์มค่ะ
เอาน้องฟิล์ม
ฟิล์มโชว์เลย
อวยพรนะพี่ฟิล์ม อวยพรพี่เปิ้ลหน่อยเร็ว
ก็ขอให้ครอบครัวพี่เปิ้ลนะคะ
เขินเขิน
มีแต่ความสุขนะคะ
โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อ
สุวรรณสาเป็นซานตาคลอส
ซานตาคลอสโอ้ยน่ารักมาก
ซานตาคลอสสุพรรณ
ครับ เอา
โอ้
โอ้นี่
ย โอ้ จิ๊บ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 แล้วดูหน้าพิมพ์มากเลยนะ
ต้องมี 3 25 30 อ่ะ
อันนี้ทำเป็นแบบลายน่ารักน่ารัก
25 กิโลได้เลยเนี่ย
อันนี้ใหม่เขาชอบ
อ้าวลูก
โอ้สุพรรษา เสื้อสุพรรษาน่ารักมากครับผม
ของน้องฟิล์มมีสองตัว
ไม่ลูกพันเหรอ
เหมือนไอติมไอติมรถไอติม
เอา โชว์หน่อยพี่ฟิล์มโชว์เสื้อหน่อย
รถไอติม เจ้าตัวยังไม่มาแกะ
เสื้อสวยครับ
เจ้าตัวอยู่กับพี่หมู
โอ้ ยังพี่หมูยังอยากเป็นควานช้างอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เป็นแน่นอน
พรุ่งนี้พี่หมูได้ไปทำช้าง
<laughs> พรุ่งนี้ได้เป็นควานช้างเต็มตัว
ใช่ใช่ตาเขาเป็น อะไรลูกมาขึ้นมาขึ้นมา
ตาสวย
อันนี้เป็น ไอ้ คนคอไว้ให้พ่อ ทำไมเดี๋ยวตกใช่ไหม ก็ เออนั่นอาหารหมา
อาหารหมา เอาไว้ให้หมาเอาไว้ให้หมาอยู่บ้านกินดีกว่า
หมูเบลน เนี่ยครับของฝากพี่เปิ้ล มี
ไหนอาหารหมา
ผลไม้ลอยแก้วนะครับนี่
ไหนอาหารหมา
โอ้นี่ลูกชิ้นอ๋อ นี่ผลไม้ลอยแก้ว ขนมนมเนย เยอะไปหมดนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ไหนอาหารหมา จะเอาให้หมากิน ไหนอาหารหมาอยู่ไหนอยู่นี่
น้องคนนั้นเป็นไรอ่ะคนเนี้ย เป็นไรอ่ะอยากรู้จักเหรอ
อยากเล่น
อยากรู้จักอยากรู้จัก <laughs> อาเจ๊
จะให้ลงไปเล่น
มาดูเสื้อก่อนเร็ว
พี่หมูมานี่ก่อนพี่หมูมานี่ก่อนให้ฟูจิมานี่ก่อน
มาดูเสื้อกันเร็ว
แก้ปวดท้องมารับยาแก้ปวดท้อง
เสื้อรอ
อุ้ยอยาก ให้หมาอยู่บ้านเลย
เออ
พี่เปิ้ลเขาบอกว่าคิมอมชอบ
กระต่าย
กระต่าย
ชอบกระต่าย
แต่ว่า อ่ะพี่หมูให้น้องฟูจิ
อาจิ เสื้อ โชว์จิโชว์หน่อย หันหน้ามาหน่อยจิเอา
เขินเขิน
หาเสื้อโชว์เสื้อโอ้ ขอบคุณพี่หมูกับพี่เปิ้ลหน่อยเร็ว อวยพร อวยพรอวยพรตรงนี้อวยพรตรงนี้อวยพร
อาหารหน้ากล้องก็ได้ครับ โอเคค่ะ
อ้าวครับผม
ขอยอด sub ขึ้นเท่าไหร่อ่ะ
ใส่เลยใส่เลย
เดี๋ยวทำให้ทุกหมื่นเลย
ใส่โชว์เลยวะ
ขึ้นหลังไหน
ใส่เลยใส่เลย
ใส่โชว์เลยกลัวอะไร ถอดเสื้อวะ
ถอดหรอก
<laughs> ว้าวหล่อมาก
ไหนใส่พอดี
ฮีโร่
หันหน้ามาเนาะหันหน้ามาโอ้ รอ ครับวันนี้ก็ดีใจมากนะครับที่ ครอบครัวพี่เปิ้ลกับพี่หมูมาเยี่ยมนะครับผมมาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ปิดคลิปนะฟิล์ม
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ